สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูบอนสีอีกตัวหนึ่งนะคะ บอนสีตัวนี้มีชื่อว่าเทราปตีนะคะ วันนี้เรามีเทราปตีมาแบ่งราคาดีๆเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นแม่นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นเต็มฟอร์มนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ ไซส์แม่พันธุ์ เป็นไม้หน่อนะคะ เอามาให้ลูกค้าดูว่า เมื่อโตขึ้นจะกัดลายแบบไหน แล้วก็เป็นทรงยังไงนะคะ อันนี้คือต้นโตนะคะ ใครอยากได้ต้นโตก็ปล่อยนะคะ ต้นโตปล่อยให้ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เทราปตีนะคะ ต้นใหญ่อยู่ในกระถางหกนิ้วค่ะ สามร้อยเก้าสิบ นะคะ ส่งฟรีให้นะคะ แล้วก็มีต้นเล็กราคาดีๆมาแบ่งค่ะ ต้นเล็กของเราอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ นี่กับสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีมาแบ่งกันทั้งหมดหกกระถางนะคะ ใครสนใจอยากได้ที่สวนแบ่งให้ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่เลยนะคะ เทราปตีกระถางสี่นิ้วนะคะ มีทั้งหมดหกกระถางนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่นะคะ ใครอยากได้ต้นไหนโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ มีทั้งหมดหกกระถางหกแบบกันเลยนะคะ นี่ค่ะ โตเต็มที่แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ มีจำหน่ายทั้งต้นเล็กและก็ต้นใหญ่นะคะ ไซส์นี้ก็จะมีหัวแล้ว ใครอยากได้ไปทำพันธุ์ ก็ สามารถโทรติดต่อได้นะคะ อันนี้คือต้นเล็ก ต้นเล็กก็สวยนะคะ เลี้ยงง่ายโตไวค่ะ ไซส์นี้รับไปแล้วเปลี่ยนเป็นกระถางเจ็ดนิ้วแปดนิ้วได้เลยนะคะ จะทำให้น้องโตเร็วยิ่งขึ้นนะคะ สนใจต้นไหนโทรมานะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดบอนสีตัวไหนตัวอื่นๆที่เราจะทำคลิปเพิ่มเติมให้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สนใจโทรมานะคะ สวัสดีค่ะ